ทำคลิปให้พี่น้องชมอีกก่อนนะ สวัสดีพี่น้องครับ ยามเช้าครับวันนี้ ได้รับ บัญชาการครับ จากเจ้านายครับผม ผู้ว่าจ้าง ให้เราย้าย พี่แมวครับ เจ้า cat320DGC น้องชัยไลครับ กับอาจารย์เบล ไปที่หน้างานใหม่ครับ <laughs> วันนี้พาไปเล่นวัดดิวะเนี่ย
อยู่ในวัดติครับ
นะ
อยู่ในวัดบ่
ว้ายอยู่ในวัดเลย
มาตำกองเพลเล่นบ่
แมน วัดถ้ำกองเพลเลยครับ โอ
เป็นสังกะรีวันนี้นะ
้ เป็นสังคลีวะนี่อาจารย์เบล มามื้อนี้ลายอ้อยบัดนี้ <laughs> จังสี่นี่แหมเว้ย <laughs> อย่าสติกเกอร์นั่นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสติกเกอร์สีขาวมาให้
สีขาวกับสีแดง สีแดงติดกรอบ ริมใต้
เจ้
ครับ
สีขาวกับสีแดงบ่ สีแดงอันน้อยๆบ่
สีแดงอันนั้นนะอัน ตัวเส้นตัวนั้นนะ
เออ
สีมันออกผมเอา สีแดงติดตัวนั้น มันบ่มีสีขาวมื้อนั้น
ต้องสีขาวแบบนี้มาติด
ครับ
ตัวหนังสือมัน
บ่มีก็เลยติด
พากันกินข้าวแล้วบ่เนี่ย
ยังครับตาย
เจ้ ย้ายหน้างานครับ
เห็นเราไปถ่ายเอาที่ระทึกไว้อยู่
ฮะ
เราไปถ่ายเอาที่ระทึกไว้อยู่
ที่ระทึกจั่งใด
ที่ระลึกเรา
<laughs> นายจ้างหัวหน้าบอกว่าโอ้ฝีมือจั่งซี้เลยว่าซั่น ฝีมือจั่งซี้เลยว่าซั่นเอาแต่คันนี้คันเดียวเลยบัดนี้พะนะ เออ ย้ายไปหน้างาน
บอกว่าเขา
อื่นอีกต่อไปครับ ยังไม่เสร็จนะครับตรงนี้เพราะว่า เขาจะให้กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ คือ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับตรงนี้เดี๋ยวไปทำหน้างานใหม่ก่อนนะครับ ก็ งานเปิดเหมือนกันครับ หน้าฝายแบบนี้แหละ สงสัยจะให้คนงานมา ทำอะไรก่อนนะมา เฮ็ดหยังแล้วพุ่นล่ะครับจั่งค่อยมาขุดคลองครับบัดนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็คือ เขาจะทำ มันจะมีอะไรอยู่ไม่รู้ครับ มันจะมีโครงมี โอ้ มาตรฐานมากเลยนะครับ เครื่องสูบน้ำก็จะไปอยู่ในแพข้างล่างนะครับ ในน้ำเลย จะมีท่อขุดไปตรงนี้ครับ เดี๋ยวคงรอให้ทำโครงค่าสร้างนี้เสร็จก่อนนะครับ ค่อยมาขุดวางท่อ อ่านตัวหน้าฝายนี่ก็จบลงไปครับ ใช้เวลาทำ11 วันนะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวใหญ่ครับพี่น้องมัน เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ ไปเป็นสังฆลีวัดบัดเนี่ย วัดใหญ่วัดดังครับ วัดหลวงปู่ขาวอนาลโยครับ หลวงปู่ขาว
ตามตลอด
กินข้าวกินปลาเสร็จครับผม เตรียมพร้อมนะครับ กับการขนย้ายครับ ฮะ เอาออกแล้ว มันมึน ไปอีกนะ ไปอีก ผมขึ้นก่อนนะเบล กดมันขึ้นก่อน เติมลมก่อน ขึ้นง่ายครับ รู้สึกว่ามันสั้นกว่าซานี่ครับ เจ้าตัวนี้ อ่ะ โอเค ย้ายไปที่หน้างานใหม่ครับ ย้ายออกไปปากทางนะครับ ให้เสี่ยสราวุธมารับช่วงต่อครับ ว่าเดินทางไกลพอสมควรครับ เอาเทรลเลอร์เราถอยออกมาครับ ย้ายออกมาจากในร่องภูเขาครับ เพื่อมาขึ้นเทรลเลอร์ของเสี่ยสราวุธครับ เสี่ยสราวุธจะเอาหัวลากครับมารับตัวที่นี่นะครับ
กี่ดีแล้วรถเห็นมือนี่ไหม เขาออกมา
มันยังแก้หินเดี๋ยวนี้ คันนี้แก้หินเดี๋ยว โอ้แวะมาเขาลานยาง <laughs> ยางหัว
หนีกันไรแต่ว่า
เอารถมอไซค์ขึ้นนี่ รถมอไซค์ขึ้นเทรลเลอร์เลย
มือคมลงมา
ไปยัง
ว่ามอไซค์ถึงบ้านนี่บ่เสีย จังบ่ได้นี่หยังว่า จังเขาส่วนเนี่ย บ่ หาเที่ยเขาเปลี่ยนแผน
บ่ ขึ้นนี่ก็ได้ ขึ้นเทรลเลอร์นี่
ไปมัดซื้อ